อืม น่าเบื่อจังเลย ฮะ ที่นี่มัน งั้นก็หมายความว่า คุณปีศาจในที่สุดก็ได้คุยกับคุณปีศาจสักที คราวนี้จะถะ
ขออนุญาตนะเจ้ามนุษย์ นั่งก่อนสิข้าจะได้เริ่มบทสนทนานี้สักที เอาล่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อืม
ครั้งนี้ขอให้ข้าได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยแล้วกันนะ นามของข้าคือเดเลนซี่ ปีศาจแห่งจินตนาการและความสร้างสรรค์
เออพูดได้แล้ว
และในครั้งนี้ข้าจะทำพันธสัญญากับเจ้า สัญญาระหว่างเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ ก่อนอื่นเจ้ารับนี่ไปสิ นี่คือแหวนแห่งจินตภาพ ในทุกๆครั้งที่เจ้าใช้พลัง แหวนจะทำการส่งจินตนาการของเจ้ามาที่ข้าโดยตรง
ว้าว สวยจัง
ซึ่งถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนสำหรับพันธสัญญา และก่อนที่เราจะจากกัน ข้าขอเตือนเจ้าไว้ว่า การใช้พลังในแง่ลบจะเกิดผลเสียตามมา เอาล่ะ
ผมยังไม่ได้คุยเลยอะ
ไว้เจอกันใหม่